แล้วถามหนูอิมบ้างว่า
หาว่า
อย่างนี้เคยไปสวนสัตว์ต่างประเทศหรือเปล่าล่ะเออ
ไปตลอด
ยังไงว่ามา
เพราะว่าไปทำพิธีกรไง
เออ
เราก็จะไม่รู้จากชื่อสัตว์หรอกเพราะว่าสัตว์มันเป็นชื่อแฮมโซแฮมเบอร์แต่แฮ ชื่อภาษาอังกฤษของเขานะ
มันมีด้วยเหรอ
แต่พอหนูไปเมืองนอกแล้วหนูกลับมาเห็นเนี่ยหนูถึงบอกว่ามันเจ๋งตรงนี้ไง
เออ
คือมันไม่มีแบบว่าการกั้นมากเรารู้สึกว่าเวลาเรามาเราสามารถสัมผัส
อืม
ใช่
เราสามารถดูแบบลักษณะมันดูความน่ารักของมันได้อย่างใกล้ชิดอ่ะเมือง
เต็มลูกตา
อ่า
นอกก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เต็มลูกตา
ค่ะ
ใช่แต่ถ้าย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยคือต้องมีกรง
อืม
ใช่
ใช่
มันก็
เขาจะเน้นในเรื่องความปลอดภัยไงเออ
แต่เดี๋ยวนี้คือว่าปลอดภัยก็ปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างยีราฟเนี่ย
ครับ
อืม
ดูอย่างเงี้ยดูมันเดินดูความน่ารักของมันดูสัมผัสอย่างเงี้ยได้อะ
ได้หมดเลยนะกลิ่นเกินอะไรอย่างงี้โอ้
happy ใช่ happy หลา
ย กลิ่นมาดามหอมขึ้นชื่นใจมากเลยนี่อยู่ตรงคอนโซลนะนี่โอ้ยดมทั้งวันโอ้ยกลิ่นดีจริงๆเลย
ถึงว่าคึกเลย
โอ้โหแม
นั่นแหละก็เลยไปเมืองนอกเมืองนอกเสร็จแล้วพอหนูมาเห็นอย่างนี้หนูรู้สึกว่าภูมิใจนะหนูรู้สึกเมืองไทยเจ๋งมากหนูรู้สึกว่าสวนสัตว์เมืองไทยเนี่ยสู้ได้
่ เออ เออ ใช
สู้ได้เลยแล้วก็แบบว่า
่
บรรยากาศธรรมชาติคือครบมากคือแบบสังเกตจากต้นไม้รอบๆอ่ะคือยังคงความที่อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างที่ว่าสมมติต่างชาติมาเนี่ย
เออ
ครับ
ไม่มีใครมาครั้งเดียวต้องมาอีกหลายรอบแน่นอน
ใช่แล้วเพราะว่านอกเหนือจากที่เราจะมี พวกธรรมชาตินะคะที่สื่อถึงความเป็นไทยแล้วนะเป็นบรรยากาศแบบเขาเรียกว่าโซนเอเชีย
ใช่ ค่ะ อาเชีย
เอเชีย
ที่สำคัญค่าข้าวราคาเท่าไหร่คะผู้ใหญ่
ตอนนี้ เมื่อก่อน3-4 ปีก่อน50 บาท
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้70 บาทแต่ว่าแบบว่าได้ดูหลายๆอย่างฟรีๆนะครับ
อยากจะบอกว่าถูกมาก
ครับ
ที่เมืองนอกยังไงเมืองนอกยังไง
ต่างประเทศเท่าไหร่
ไม่ต้องกินข้าวต้องกินอะไร3 วันเลยค่ะหนูว่าอะไรนะแค่มาดูสัตว์แค่นี้ดูกันไม่ใช่ขนาดนี้เหรอเนี่ยหนูถึงบอกว่ามาเมืองไทยมันคุ้มมากมันถูกมากแล้วก็ได้สัมผัสได้มันคุ้มมาก